เอ็นดูน้ำชาลูกสาวไปไปโอดิโอก็เป็นลูกพ่อนุกเหมือนกัน อะไรก่อน จะเป็นลูกกับเขาให้ได้จะเอาน้ำชาเป็นลูกให้ได้เลยคุณโก้ แล้วใดๆไปบอกปล่อยเพลง5เพลงครบจะจัดนิทรรศการเพลง คุณโก้บอกเชิญนักร้องมานะเชิญพี่ไหมไทยเพลงอะไรนะบ่าวลูกติดอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ คือประมาณว่าเป็นเพื่อนกันมีลูกติด แล้วก็ เหมือนเลิกกัน ลูกติดผู้ชายมาลูกก็มาอยู่กับผู้ชายคือผมงงมากบุ๋มก็งงกับที่บุ๋มพูด แต่ความที่แบบว่าประเด็นมันคือแบบว่า เป็นเพื่อนกันลูกติดมา พอทะเลาะกันเลิกกัน ผมเข้าใจถูกไหมเนี่ย โอ๊ย อะไร เป็นเพื่อนกัน แล้วจะมีลูกได้ไงอะ ถ้าไม่ใช่แฟนหรือผัวเมีย นั่นแหละ น้ำชาเป็นลูกปาย ตัวเองก็อยากเป็นพ่อน้ำชา โอ๊ยงงอ่ะทุกคน
เฮ้ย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  เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ลูกสาวผมนะครับเนี่ย
โอ้ยมากอดพ่อสิลูกมากอดพ่อหน่อยมา กอดพ่อหน่อยกอดพ่อหน่อยลูกกอดพ่อหน่อย
นี่ เอา มาทั้งวงเลยเหรอ
เอางี้ไหมเอางี้ไหมเอางี้ไหม
ตายแล้ว
ปิดตาสิพี่ก็จะปิดตาไม่มีใครเห็นแล้ว
แทมทะละแลมแทมแทม
อะไรนะ
หนูมาดูครั้งแรก
เป็นไงบ้างลูก
แสดงว่ามันติดตาม FC เรา
เป็นไงบ้างลูกมาดูครั้งแรก
พี่หนูพี่ปายหล่อมากจ้า
ดีนะไม่พูดเหมือนพี่ปังปอน อุ้งสองคนแปลกมากนะ
อีกกึ่มเอ้ย หนึ่งผลงานเพลงที่เพิ่งปล่อยออกมาสู่สาธารณชนได้รับชม เป็นผลงานเพลงที่เนื้อหาดีมากๆแต่ชื่อเพลงอาจจะผิดเพี้ยนอาจจะแปลกไปนิดนึงแต่รับรองได้เลยว่าทุกคนฟังหน้าเวทีและทุกคนจะชอบมากๆหนึ่งผลงานเพลงครับจากบ๊ายบายแพ้แว่ครับ
Farewell ครับ Farewell ตีกลองโดยพี่หนุ่ย on the last ครับผม
ขอเสียงปรบมือกับพี่หนุ่ยนะครับผม
เห็นภาพเธอลางๆเหมือนมีเส้นบางๆกันตรงกลางเอาไว้เป็นแค่พื้นที่ที่เรา ที่ใกล้กันแค่นี้แต่ยิ่งดูไกลทุกที เพื่อนคนเดิมคนนี้ไม่เหมือนเดิมหรือเปล่าจะพูดออกไปต้องเสียเธอไปหรือเปล่า
หรือเปล่า
ภาวนากับดวงดาวให้เรื่องราวเป็นเรื่องจริงที่ไหม เพราะในวันนี้ทั้งใจ คงเป็นเพื่อนเธอไม่ไหว ก็ในใจมันคิดไกล ไม่รู้ว่าเธอจะคิดยังไงแต่เก็บไว้ก็คงเสียใจไม่ต่างกันถ้าหากว่าเพื่อนคนนี้กลายเป็นเพื่อนที่ไม่ดีพรุ่งนี้ความจริงจะเป็นยังไงจะได้รู้ความในใจที่เธอรักได้หรือเปล่า
แฟร์เวลผลงานเพลงใหม่จากบายบายออดิโอผลิตผลงานเพลงโดย CP Entertainment
ก่อนทุกเรื่องราวที่ส่งเราได้มาในทุกสายตาที่ไม่เจอมองมาใจมันแอบไปคิดเพียงรู้ได้ว่าไม่มีสิทธิ์มีบ้างไหมสักนิดที่เธอจะคิดเหมือนฉันดวงอาทิตย์ไม่เห็นชิดเคียงดวงจันทร์พอมีทางบ้างไหมเราเข้ากันในสักวันไม่อยากเป็นแค่เพื่อนกันไอ้วันนั้นปีศาจวันขอที่ได้ไหมให้เราเป็นมากกว่านั้นจะพูดออกไปต้องเสียเธอไปหรือเปล่า ภาวนากับดวงดาวให้เรื่องราวเป็นเรื่องจริงที่ไหม เพราะในวันนี้ทั้งใจ คงเป็นเพื่อนเธอไม่ไหว ก็ในใจมันคิดไกล ไม่รู้ว่าเธอจะคิดยังไงแต่เก็บไว้ก็คงเสียใจไม่ต่างกันถ้าหากว่าเพื่อนคนนี้กลายเป็นเพื่อนที่ไม่ดี พรุ่งนี้ความจริงจะเป็นยังไงจะได้รู้ความในใจที่เธอรักได้หรือเปล่า หน้าเวทีร้องได้สักนิดสักหน่อยไหม วันนี้ทั้งใจ คงเป็นเพื่อน จะเก็บไว้ก็คงเสียใจไม่ต่างกันถ้าหากว่าเพื่อนคนนี้กลายเป็นเพื่อนที่ไม่ดีพรุ่งนี้ความจริงจะเป็นยังไงจะได้รู้ความในใจที่เธอรักได้หรือเปล่า ขอบคุณแสงไฟตะมอตะแมะด้วยนะครับผม ขอบคุณ 150,000 วิวครับผม
ทะยานสู่ 500,000 วิวครับผลงานเพลง Farewell
ทะยานสู่2 ล้านวิวครับตอนนี้
โอ้หมายถึงในสิ้นเดือนนี้
ประมาณปีหน้าครับ
คือพวกเราสองคนจะบอกเราทำเพลงไปเราไม่ได้ซีเรียสเลยเนาะ เราทำเพลงไปเพื่อให้ FC เราฟังเฉย
ซีเรียสนิดหน่อยครับซีเรียสนิดหน่อยตอนนี้เริ่มซีเรียสแล้ว อ่ะโอเค
การแสดงนิดนึง
ไม่ซีเรียสครับผม
เราทำเพลงไปเราไม่ซีเรียสเนาะเราให้ FC เขาฟังนะครับให้
ใช่ครับผม
FC ฟังก็เยอะทำไป แค่เงินหมดไม่กี่บาทหรอกให้ FC ฟังถึงจะไม่ดังก็ไม่เป็นไร
ใช่
นะครับ
แต่ถ้าสมมติอัลบั้มหนึ่งของปายปล่อยไปหมดแล้ว5เพลงเดี๋ยวจะจัดนิทรรศการของผลงานเพลงนี้ครับ
โอ้ยจริงเหรอ
เพราะว่า ทุกผลงานเพลงมันมี story แล้วก็มีเรื่องราวของมันทั้งหมดเลย
เอาศิลปินมาเอาศิลปินมาไหมพี่ไหมไทยผมพี่ไหมไทย
You understand ว่านิทรรศการ
นี่พี่ไหมไทยได้เรื่องเราอันนั้นดีเพลงใหม่แล้วอันนี้ เพลงใหม่เลย
เรื่องราวอะไรครับไหน
ก็เพลงใหม่ไหมเป็นบ่าวลูกตี ชีวิตนี่ เข้าที่เทศกาลปั๊บ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับนิทรรศการครับเนี่ย
จากเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกันแล้วใช้ชีวิตผ่านมาปั๊บทิ้งกันคราวนี้มันก็เลยลูกติดก็เลยอยู่กับผู้ชาย อันนี้คือผมบอกมันสมองเนี่ยคือผมวางเรื่องให้แล้วนะเนี่ยคุณจะไปต่อยอดเอายังไงต่อไปคุณระดับ100
เอ้า
ล้านนะแต่เอามันสมองได้ไปต่อยอดอ่ะ
เดี๋ยว ตอนเรียนมัธยมหรือเรียนมหาลัยกิจกรรมโดดเรียนป่ะครับเนี่ย
Stop
เย่เย่
Stop you know คุณพูดแบบนี้คุณไม่ให้เกียรติผมผมเป็นเด็กกิจกรรมมาก คุณพูดว่าไงนะเมื่อกี้
นิทรรศการครับ
ไม่อะไรนะกิจกรรมอะไรนะในสมัยเรียนอยู่
ในสมัยเรียนมัธยมหรือมหาลัยนี่แสดงว่าโดดกิจกรรมบ่อยใช่ไหมครับ
อย่าพูดแบบนี้
เอ้าทำไมครับ
ผมไม่เคยเข้าเลย คือสังจิตสังใจแล้วกูจะไม่เล่นดีไหมมันไม่หาไม่หาไม่หาแต่ก็มีคนหัวเราะอยู่โอเคพอใจ
เห็นอยู่น้ำชาเมื่อกี้มันจี้ท้อง
มา ยาวๆไปครับผลงานเพลงช้าๆก่อนที่จะพาทุกคนไปม่วนซื่นโฮเซลและร่วมสนุกกับพวกเราครับ